ครับผมสวัสดีครับผมกับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับผมเนาะบ่ว่าเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับบ่หลองกะกราบขอบคุณกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่หลองนะครับพี่น้องครับยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวหลายส่ำใดนะครับบ่หลองก็มีกำลังแรงใจนะครับก็หาสูตรเด่นนะครับเนาะสูตรเด่นมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ครับกะก่อนสิเข้าไปรับชมนะครับบอลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับทุกครั้งนะครับเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผู้ใดมักกะใจตรงกันนะครับกะแคปหน้าจอไปนะครับบ่จำเป็นต้องตามบ่ลองทุกตัวนะครับเนาะกะมักตัวใดกะ จัดตัวนั้นนะครับพี่น้องเนาะ ครับกะก่อนสิไปรับชมงวดประจำวันที่ 30 นะครับเนาะ กะเป็นแนวทางสูตรคัดตัวเด่นโค้งสุดท้ายนะครับกะมารับชมสรุปผลคร่าวๆของวันที่ 26 ก่อนนะครับเนาะ ผลหวยลาวนะครับพัฒนาเนาะที่ออก 996138 นะครับเนาะเลขบน 138 เนาะแล้วก็38 นะครับ 61 นี่เป็นเลขล่างชุด 4 ตัวนะครับ แล้วก็ 99 เป็นเลขล่างชุด 6 ตัวนะครับ กามาเบิ่งเลขกำลังวันบ่หลองนะครับกะมี 8 นะครับ แล้วก็มี 9 นะครับ ส่วน 4 หลุดไปนะครับ 0 นี่ก็หลุดไปนะครับ 2 นี่ก็หลุดไปนะครับ แล้วก็ 3 นี่มานะครับพี่น้อง มา 4 มา 4หลุด 3 นะครับเนาะส่วน 3 ตัวนะครับที่บลองให้ไปโอ้พี่น้อง คือบอเอา1เนาะครับนี่ครับ คือบอเอา1เนาะ เป็น 438 นะครับเพิ่นออก 138 นะครับโอ้เสียดายนะครับพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยนะครับ ส่วนตัวเด่นตัววิ่งลูดนะครับบอลองกะให้จับคู่พิษพี่น้องเอ้ยนี่ครับเนี่ย หลุดเบิดเลยนะครับ แต่ว่ามาตัวที่บอลองจับคู่ให้ครับ ตรงๆเลยนะครับพี่น้อง 38 นะครับเนาะ นะครับผม 38 นะครับ 38 เลขบนนะครับผมเนาะ ส่วนตัวอื่น 61 ไม่มีนะครับ มีแต่ 21 กับ 41เนาะบอลองบริจับ 6 มานะครับเนาะ ส่วนเด่นรองก็มีแต่ 91 นะครับผมก็สรุปแล้วก็เข้าเลขบนนะครับ ในสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ปรับสูตรใหม่ก็คล้ายๆคล้ายๆตัวเก่านะครับ แต่สูตรเก่าเพิ่นจะเป็นสมมติว่าบอลองเด่น2นะครับบอลองก็จะจับรูด2เนาะ5คู่ เด่น0ก็จะรูด0 5คู่นะครับ แต่อันนี้เราคัดตัวเด่นนะครับเนาะ ครับผมก็ผ่านไปนะครับเนาะสำหรับ งวดที่แล้วก็มาเบิ่งงวดนี้ต่อกันเลยนะครับ ตัวเด่นในงวดนี้นะครับผมให้ตัวใดดีเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็มี FC บางท่านนะครับ เพิ่นเรียกร้องมาให้บ่าวหลองเฮ็ด4ตัวออกมาให้แน่นะครับเนาะก็เดี๋ยวบ่าวหลองก็สิจัดให้นะครับ ตามใจ FC ทุกอย่างนะครับ ตามใจ FC ทุกอย่างเลย ตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นในงวดนี้ มี 6 นะครับ มี 6 มี 5 นะครับ มี 1 มี 2 นะครับ แล้วก็มี 9 มี 9 นะครับ แล้วก็มี 8 ก็มี 0 นะครับเนาะกะ7ตัวเด่นนะครับเนาะในตารางวันนะครับ กะผู้ใดมักตัวใดก็ลองจับคู่กันนะครับเนาะถ้าบ่มักตามที่บ่ลองจะจับคู่ต่อไปนี้นะครับผมเนาะ ส่วน 4 ตัวนะครับที่ FC เพิ่นขอมาเดี๋ยวบ่ลองก็จัดให้นะครับก็เป็นแนวทางแล้วแต่ FC ท่านใดมักนะครับพี่น้อง กะมักบ่คือกันครับก็ยังว่าแหละครับ 4 ตัวก็จะเป็น 68 25 นะครับ 65 28 นะครับเนาะ68 25 65 28 นะครับผม ส่วนตัวเด่น 3 ตัวนะครับ ตัวเด่น 3 ตัว 3 ตัวก็จะมี 129 นะครับ 058 058 แล้วก็ 528 แล้วก็ 965 นะครับเนาะ129 058 528 965 นะครับเนาะสำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับเนาะ FC ท่านใดมักก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับบ่ลองกับบ่มีทางรู้ได้นะครับ ว่าแนวทางเพิ่นสิออกตัวใดนะครับเนาะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ส่วนตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นในงวดนี้นะครับผมบ่ลองชอบนะครับ ตัวเด่นในงวดนี้นะครับ ก็จะมีเด่น 6 ฟัน 2 นะครับเนาะเด่น 6 ฟัน 2 นะครับผม ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับสลับตัวเด่นตัวฟันนะครับ ส่วนจับคู่ 2 ตัวนะครับ จับคู่ 2 ตัว ก็จะมี28นะครับ25นะครับ65แล้วก็51นะครับ92 58 90แล้วก็21นะครับผมเนาะ ส่วนตัว เด่นรองนะครับเนาะเด่นรองก็จะให้4คู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวเด่นรองนะครับก็จะมี68 91 62แล้วก็02นะครับผมเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับที่มักแนวทางสูตรคัดตัวเด่นของบ่าวหลองนะครับโค้งสุดท้ายนะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับที่บ่าวหลองชอบนะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่น3ตัวเลยเนาะ3ตัวเลยก็จะมี129แล้วก็528นะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับเด่น2คู่ก็จะมี28 25นะครับ28 25แล้วก็65 เด่น9เด่น2นะครับแล้วก็92เนาะ ส่วนตัวเด่นรองนะครับเด่นรองที่ชอบ นะครับ เด่นรองที่ชอบเลยก็จะมี เป็น9191นะครับเนาะ91นะครับ เด่น2เนาะ อีกตัวที่ชอบนะครับพี่น้องอีกตัวที่ชอบนี่คือตัวเด่นนี่ครับ5นี่ก็ติดไว้นะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาทุกงวดนะครับเนาะสลับ5นะครับผมเนาะ ครับผมก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับสำหรับแนวทางเนาะถ้าว่ามักตามบ่ลองก็ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะจัดเลยนะครับ สำหรับ FC ท่านใดนะครับผม ครับผมสำหรับทิ้งท้ายคลิปนี้กับบ่ลองก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC นะครับผมทุกๆคนนะครับก็ขอให้มีโชคลาภนะครับในแนวทางนะแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมหรือว่าหวยรัฐบาลลาวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ